สวัสดีครับผม Crypto Teller วันนี้ก็เป็นวันเกิดของผมและ YouTube ช่อง cryptoteller007 ใกล้จะมีผู้ติดตามครบ 20,000 คนแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะ วันนี้ผมมาให้ของขวัญนะครับ เป็นการขอบคุณที่สนับสนุนเราตลอด 1 ปีบวกๆที่ผ่านมา แม้จะมีช่วงที่ผมไม่ได้ทำคลิปลงบ้าง เพื่อนๆก็ยังติดตามกันเหนียวแน่นนะครับ ก็ตามปีนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ ลงทุนกันอย่างมีสติ ได้กำไรกลับไปนะครับ รอตลาดหมีนี้จบ ขอให้ได้กำไรก้อนโต ขอให้คืนทุนกันทุกๆคนเลยนะครับ ใครดูถึงท้ายคลิปนี้เติ้ลมีของขวัญให้ ใครไม่รู้ว่ารับยังไง ลองดูคลิปที่เติ้ลจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะ ลองไปดูได้นะครับ ส่วนปีนี้จะมีเรื่องตื่นเต้นมากมายในเพจของ Crypto Teller ยังไงฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ นี่ให้ของขวัญกันดีกว่า นี่เองนี่เห็นโค้ดไหมเอาไปใส่ได้เลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและชามะนาวสวัสดี สวัสดีครับ